สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดใส่ล่ะขามเรียง ขามเรียงกันทรวิชัย วัดชัยจุมพลพี่น้องเนาะนี่พี่น้องอาสีแคบหน่อยจังหน่อยอืมเอาเดี๋ยวจึงรอกันนี่ครับพี่น้องไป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 อย่าเลยอย่าเลย บนขามเรียงกันทรวิชัยพี่น้องมาสารคามพี่น้องคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องอ่ะผ่านผ่านพ้นพ้นพ้นมาเลยโอ้ยห่างเยอะห่างเยอะมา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 เลยมาเลยมาเลยตรงมาตรงมาอีกอีกตรงมาอีกมาเลยมาเลยเงามาเลยมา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 ส้นละสิบอกดอกไปไปไปปะเนี่ยไปนี่พี่น้อง พี่น้องครับพิมพ์หาวัดขามเรียงบ่มีนะพี่น้องถ้าพิมพ์มาวัดชัยจุมพลเนี่ยมามีครับ นี่พี่น้องตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยเนี่ยพี่น้องนี่แหละ เขาจะเอิ้นว่าวัดขามเรียงครับพี่น้องเนาะ ทางนี้เขาเอิ้นวัดขามเรียงครับ นี่พี่น้อง สอดแจ้งพี่น้องสอดแจ้ง บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องคืนนี้ นะครับ โอ้ตัวกับว่าแต่เศร้าเลยล่ะพี่น้องเลย นี่ครับ สถานที่ตั้งเขา สวัสดีพวก ออกมาแต่โดนไป
เพิ่งออกมาเอา
นี่ละเอาคือว่องไงเขาแหละเคยตั้งอะ เคยมาเรียนแล้ว
สาวหน่อยที่เราแค่เต็มอยู่มันปะ
เคยมาเรียนอยู่
ว่าสาวหน่อยไหมเต็มปะ
บ่
ฮะ
บ่ เขาเขาหนาสิได้อยู่ดอกแต่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เต็ม
เนี่ยครับแต่ว่า ผมเคยมาสั่งอีสานแล้วก็กินมันไหนนี่ตัวพวกยกเอานะ
อันนี้อันนี้น่าสิได้อยู่ดอกของเฮามันได้อยู่
ของเรามันใส่รถเด้
ของเฮาใส่รถมารอบนั้นก็ได้อยู่
เนี่ยเนาะ
แต่ซ้ำกันล่ะนะคือฟ้อหน้าชี้ว่างนี่ตัวก็บ่ต่างกันแหละ ได้อยู่ของเฮาได้อยู่ดอก แต่อาจสิบ่ได้ใส่เต็ม เพราะว่าอีสานนครศรีเคยมาเล่นแม่นบ่
เนี่ยมาครับสาวแล้วก็ตั้งตั้งตั้งอะไรเต็มบ่ดิ
เออ
แต่ว่าเขาตัวลำโพงเขายกเอา
ของเฮาใส่รถแต่ตอนนั้นแหละ ก็สิประมาณนี้ล่ะว่าเซ็นเตอร์ก็ฮู้เคยมาตั้งเอาตัวเอาตามนั่นล่ะ
พ่อไหนใครใหญ่ ชื่อนี่บ่
ก็สิบ่เกินนี่ล่ะวะบ่เกินเต็มที่ก็บวกลบคูณหารก็สินิดหน่อย
เออ
ถ้าเท่าน้อยก็มากก็ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่ารถบัสมันจอดข้างๆหมดเนี่ย ข้างหลังเต็มเบิดเนี่ยแค่ไปตึ้งเนาะ ได้ซ้ำนั่นแล้ว ตามนั่นล่ะ เดี๋ยวถามเพิ่น
ถามว่าไม่ออกมาอยู่
อ่ะ เออถ้าถ้าเบิ่งฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งผู้เพิ่นว่าสิว่าจังไดนำ หาฟังจักหน่อย ตอนนี้เล่นสามทุ่มหมดแล้ว หนาวบ่อยู่บ้าน
เฮ้ยมันจะตั้งอากาศเย็นๆนะนะ
เนาะอากาศดีเด้ เดี๋ยวมันบ่ไกลดอกจากกันโดมนะเขาออกมาเลยล่ะ ลงของมานะเอาลงของลงของ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาจังใดก็จะลืมให้กำลังใจพี่น้อง มาให้กำลังใจหลายๆนะพี่น้องเอ้ย บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซอดแจ้งพะโลนี่ นี่ครับพี่น้อง เดินหน้าไปเดินหน้าไปแล้วถอยดัก นี่ครับนี่ เอาไปน้องรถทิ้งงานเรากลับมากันแล้ว อ้าวไปใส่ล่ะขนาดไปใส่ ไปใส่ มาพี่ มาพี่ มาพี่มาพี่ เอาครับพี่น้อง เอาจากไหนก็ให้รักใจพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้คลิปหน้าที่พ่อไม่เบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องอย่าลืมพี่น้องเมื่อให้กำลังใจเขาวัดขามเรียงพี่น้อง กันทรวิชัย สารคามพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ